สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ รถราคาตัดสดหายาก rare item สุดๆเลยนะครับ กับ BMW e46 318i เครื่อง 2.0 ออโต้ปี 2001 ไมล์70,000 กว่ากิโล สวยๆ ใสๆ เดิมๆ ครับ ภายนอกสวยงามมากๆ ภายในสวยจัดนะครับ rare item สุดๆ ราคาวันนี้ต้องบอกว่าว้าวสุดๆ นะครับ อย่ารอช้าใครที่สะสมและเก็บไว้แล้วก็อยากได้ BMW ราคาเนี่ย โอ้โห บอกไว้เลยครับ 169,000 บาทครับ 169,000 บาท ราคาเงินสดเท่านั้น รถขับได้ปกตินะครับ เหมือนที่บอกครับสภาพสวยมากๆครับ ปีอาจจะลึกนะครับ แต่ว่าไมล์น้อยครับ สวยๆ เดิมๆ เครื่องเกียร์ดีเกียร์ไม่มีกระตุกเลยนะครับ ขับดี smooth ไปได้เลยนะครับ เบาะภายในสวยจัดมากๆครับ ราคานี้ไม่มีอีกแล้วไปเช็คไปค้นไปหาได้เลย 169,000 บาท รถจอดอยู่สมุทรปราการนะเพื่อนๆ มีบริการจัดส่งนะพูดคุยราคากันได้นะครับ ว่าจัดส่งอะไรยังไงนะครับ หรือว่าอยากจะไปรับรถเองนะฮะก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ว่าถ้าไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับเฮียเขาก็สามารถขับไปส่งได้นะครับผมใครสนใจรถราคา 169,000 บาทได้ BMW ไมล์หลักหมื่นภายในสวยจัดแบบนี้ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ มีคู่มือพร้อมโอน1,000,000%เลยนะครับ รีบเลยนะครับ อย่ารอช้ารถเนี่ยไม่เกินวัน 2 วันต้องปิดจองแน่นอนนะครับ 169,000 บาท ก่อนอื่น add ไลน์แอดมินหรือโทรมาที่ 0885845375 ก่อนเลยนะครับ